เอาละครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเปมเปอร์นะฮะ วันนี้ผมก็จะมายกตัวอย่าง ห้า สิ่งที่คนเล่น Minecraft ชอบทำผิดบ่อยๆนะผมก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ถึง ห้า ไลค์แล้วไปชมกันเลยครับ ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับ
I see your monsters, I see your pain. Tell me your problems, I'll chase them away. I'll be your light.
หนึ่ง เดินผิด เฮ้อ อากาศสดชื่นจังว่าวันนี้ เอาไก่กลับบ้านดีกว่า ไปไปไก่มานี่เร็ว กุ๊ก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 เร็วมานี่เร็วเร็วเร็ว กลับบ้านกันดีกว่า มามามา มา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  มามามา มานี่เร็วเร็วเร็ว อื้อหือ พอง จบเลยชีวิตการล่าไก่ของผม ใช้ของผิด อ๋อ วันนี้ตื่นเช้ามา ไปตัดไม้ดีกว่าเว้ย ไปขุดดินดีกว่าเว้ย มาทำนาเว้ย อากาศสดชื่นวันนี้ ไปไป อย่างแรกเลยเราต้องขุดทราย โอ้โห ขวานนี่ดีจริงๆ อื้อหือ ขวานขุดดิน อื้อหือ อื้อหือ โคตรเทพเลย อื้อหือ ไป เราไปทางนู้นดีกว่า เออ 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 เยี่ยมมากครับผม เออ ถือว่าแจ่มนะฮะ เออ มันต้องอย่างนี้สิ มันต้องใช้ที่นี้ที่โห โคตรจะแจ่ม โคตรจะแจ่มเลย โอ้โห ขุดไว้ด้วย อื้อหือ พระเจ้าส่งอุปกรณ์นี้มาให้ใช่ไหม อื้อหือ ผมถึงกับ ผมถึงกับขุด ผมถึงกับขุด นี่ผมถึงกับขุด โอ้โห เราต้องใช้ของที่ดีนะครับผมท่านผู้ชม อื้อหือ เราต้องใช้ของที่ดีนะท่านผู้ชม อื้อหือ กลับบ้านดีกว่าเว้ย กลับบ้านดีกว่าเว้ย เออ มันต้องอย่างนี้สิ มันต้องอย่างนี้ มันถึงจะใช้ของถูกวิธี ครับของผิด เฮ้อ ได้ของมาแล้วกลับบ้านดีกว่าเว้ย วันนี้อากาศแจ่มใสจัง น่ากลับไปคราฟของที่บ้านจังเลย อุ้ยนั่นไงบ้านของเรา ไปกลับบ้านกัน ว่าไงเจ้าแกะน้อย ทำไมลาวามาเกิดตรงนี้เนี่ย เฮ้ย พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก เฮ้ย มามาเข้าบ้านดีกว่า เฮ้ย ตีแกะสักหนึ่งที มึงจะเข้าบ้านไหมเนี่ย เปมเปอร์ เฮ้ย ปึ๊บ ปิดประตู ครับแม่ม อ๋อ เออ เราต้องขาไปตัดต้นไม้นี่ เฮ้ย มึงทำยังไงวะเนี่ย นี่ไง คราฟไปตัดต้นไม้ นี่ไง เราต้องคราฟไปตัดต้นไม้ เราต้องคราฟไปตัดต้นไม้ เออ ตัดต้นไม้ดีกว่า ตัดต้นไม้ ตัดต้นไม้ บักหามึงเอ้ย กูคราฟของผิด เข้า world ผิด เฮ้ย วันนี้เล่น Minecraft ด้วยเหรอเว้ย อารมณ์ดีเว้ย เล่น Minecraft ด้วยเหรอเว้ย เออ เราต้องเล่นอันนี้ เราต้องเล่น สามสิบ Animal House บักหามึงเอ้ย กูเข้าผิดอีกแล้ว อุ้ย อุ้ย เสียเวลากูชี้หาย เออ เราต้องเล่นอันนี้ กูจะรีบไปไหนวะ โอ้โหย อืม ต้องออกอีกแล้วหรอ อือหือ เนี่ย กูต้องเข้านี้แหละ กูต้องเข้านี้แหละ กูกดผิดอีกแล้ว ขุดแร่ผิดวิธี มีพี่คนหนึ่งบอกผมว่า ถ้าเราขุด ถ้าเราจะหาแร่ให้เราขุดดินเข้าไว้ เราถึงจะเจอแร่ที่ดี โอเค เราจะทำการขุดดินกัน เรามาสำรวจ โอ้โห นั่นมันหาอะไรวะเนาะ <laughs> นี่ก็จะเป็นน้ำตกนะครับผมท่านผู้ชม เรามาอยู่ในช่วงแบกิวแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่นะฮะ นี่ มีคนบอกไว้ให้ขุดดิ่งนะ โอเค เดี๋ยวเราจะขุดดิ่งกัน คงไม่มีตัวอะไรมาใช่ไหมเนี่ย ไป ลุย ลุย ปึ๊บ เป็นหินงี้เลยเว้ย สงสัยทางสะดวก สงสัยพี่จะพูดถูก ไป ขุดรัวๆครับผม ขุดรัวๆ อือหือ เจอถ่าน เขาเรียกว่าลักไก่ เขาเรียกว่าจาด โอ้โห นี่ขุดดิ่งนี่มันได้ผลจริงๆนะเนี่ย วิธีนี้โคตรช้าป่ะผม ไปแค่นี้พอละ เราไปหาอย่างอื่นต่อเลยก็เว้ย เอ้ย เอาแม่งให้หมดเลย นานๆเจอทีเว้ย เฮ้ๆ เอาให้หมด เอาให้หมด หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหม โอเค เราไปต่อกัน ไป โกโก้ เฮ้ย เฮ้ย โอเค เราต้องขุดดิ่งไปทางนี้ ไป โกโก้ ตรงนั้นมัน ตรงนั้นผิดทาง ตรง มันต้องตรงนี้ เพราะว่ามีคนกำกับให้แล้ว ไป โกโก้ เฮ้ย ไม่มีเหี้ยอะไรเลย เอ้ย อะไรเลย อุ้ย
โหยหาความรักความเมตตา